ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วรารักษ์เมธา สิริวัฒนาวรากร เป็นประธานครอบครูและอ่านโองการในงานพิธีไหว้ครูปู่ฤาษี 108 และไหว้ถวยเทพทุกชั้น โดยมีพระมหาฤทธิชัยกิตติมโม เจ้าอาวาสวัดโบสถ์บ้านไทย เจ้าคณะตำบลมหาราช เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ รวมไปถึงแม่ขวัญจิตศรีประจันศิลปินแห่งชาติเป็นประธานฝ่ายศิลปินจุดเทียน ซึ่งภายในงานมีกิจกรรมถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ชมการรำ ร้อง เล่น การแสดงของดาราศิลปินที่มาร่วมงาน เป็นการถวายครูอาทิ เจมส์เชิญยิ้ม ลิเก เอกรัตน์ ฉัตรฟ้า ปุยนิทัศน์ นักกล้วยเชิญยิ้ม อรชรเชิญยิ้ม หญิงทิติการศิลปินค่ายอาสยาม และศิลปินอีกหลายท่าน เพื่อเป็นการถวายครูปู่ฤาษี 108 และไหว้ทวยเทพทุกชั้น โดยบรรยากาศประชาชนเข้าร่วมงานจำนวนมาก
วันนี้นะครับต้องกราบขอบคุณทุกส่วนทุกฝ่ายนะครับ ที่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ได้มาร่วมพิธีเป็นมงคลก็คือการไหว้ครูของน้องเจมส์เชิญยิ้มนะครับ วันนี้บอกเลยว่าวัตถุประสงค์คือเราต้องการให้ศิลปินทุกท่านมีความเจริญรุ่งเรือง ทั้งการใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันและการงาน เพราะเรามีความเชื่อว่าการไหว้ครูนั้นจะนำมาซึ่งความสุขความเจริญและความสำเร็จนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านที่มาในวันนี้ กลับไปร่ำรวยทุกคนมีโชคมีลาภทำอะไรขอให้ประสบความสำเร็จรุ่งเรืองตลอดไปนะครับ
ขออวยพรให้ คุณเจมส์ ประสบแต่ความสำเร็จและก็ สุขภาพดีนะ คนเราสุขภาพดีก็ต้องมีพลังในการทำมาหากิน
จริงๆแล้วเนี่ยพี่เจมส์ประสบความสำเร็จในหลาย ๆ ด้านในชีวิตหลาย ๆ อย่างอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ครูบาอาจารย์ประสิทธิอยู่แล้ว ก็ขอให้พี่มีความสุขมาก ๆ นะคะค่ะ
ต้องขอขอบคุณพี่เจมส์นะคะที่จัดงานในวันนี้ทำให้พวกเราเนี่ยได้กลายเป็นแบบว่าศิษย์ที่มีครู แล้วก็เป็นมุทิตาจิตอีกครั้งหนึ่งที่แบบว่าเราได้มาร่วมกันนะคะ
ยังไงก็ขอให้พี่เจมส์นะคะจัดงานไหว้ครูครั้งนี้ก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆและ
ก็ขอให้พี่เจมส์นะคะ มีความสุขความเจริญนะคะ เจริญก้าวหน้าเฮงเฮงรวยรวยปังปัง
ก็ขอให้ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้เจริญรุ่งเรือง